กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยชวนคุณมาสัมผัสประสบการณ์ท่องเที่ยวชื่นชมศาสตร์และศิลป์แห่งการต่อสู้ของชาติไทยในงานวายครูมวยไทยโลกครั้งที่17วันที่16-17ถึง17มีนาคม2568นักณอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาและวัดหลังคาขาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยา งานนี้จัดขึ้นเพื่อถ่ายทอดเรื่องราวศิลปะการต่อสู้อนุ์งามของไทยซึ่งสิ่งแรกที่นักมวยไทยทุกคนต้องฝึกฝนและถือปฏิบัติสืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบันคือการไหว้ครูมวยไทยซึ่งเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่สืบทอดต่อกันมาอย่างยาวนานภายในงานจะได้เรียนรู้และสมัมผัสกับพิธีการอันศักดิ์สิทธิ์ถือเป็นสัญ,ญลักษณ์ของการเริ่มต้นการเรียนมวยไทยอย่างแท้จริงซึ่งต้องบอกว่าครั้งหนึ่งในชีวิตการเรียนมวยไทยต้องมาร่วมพิธีไหว้ครูที่ประเทศไทย ชมการสาธิตตำนานมวยไทยโบราณทั้งสีสายมัดหนักโคราชฉลับรบุรีท่าดีชายาไว้กว่าท่าเสาเสริมความเชื่อความศรัทธาด้วยการสักยันต์การตีดาบอรัญยิกมาชอบสินค้าจยุดอัดมวยไทยมาร่วมลุ้นและเชียดการแข่งขันชกมวยไทยนอกจากนี้ยังมีการละเล่นพื้นบ้านอย่างมวยตับจากและมวยทะเลและอาหารพื้นบ้านตลาดย้อนยุคเช่นผู้ไม่น้ำเผาโรตีสายไหมเข้าแกงโบราณและก๋วยเตี๋ยวผัดไทยเชิญชวนมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในง,งานไหว้ครูมวยไทยโลกครั้งที่17 และคุณจะได้สัมผัสประสบการณ์ที่ไม่เหมือนใครและหลงไหลในเสน่ห์ของมวยไทยมรดกทางวัฒนธรรมของชาติซึ่งครั้งหนึ่งในชีวิตการเรียนมวยไทยต้องมาร่วมพิธีไหว้รูที่ประเทศไทย